สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนกพูดได้กันนะคะ วิธีการเล่นคือทำยังไงคะ
วิธีการต้องกดตรงนี้
กดปุ่ม
อันนี้คือของเล่น
ว้าว พูดอะไรก็ได้พูดตามหมดเลยถูกไหมคะ
นกสีชมพูตัวน้อย
มีด้วย
สวัสดีนกสีชมพูน้อย
โอ้ เดี๋ยวเรากำลังจะเอานกเข้ากรงนะคะ
เดี๋ยวจะเอานกเข้ากรงนะคะ
เย้ มีอาหารให้นกกินด้วยเหรอ นี่นกกินอาหาร อืมอ่านั่งในกรงให้ดูหน่อยค่ะ
แล้วมาทำ
โยกได้ไหมคะเป็นชิงช้า อุ้ยเก๋